อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับมันปูครับสวัสดีครับทำไมผมท่าไง
P P P P
ฤดูปูมาแล้วครับท่านผู้ชมโอชิ
โอ้ ย
สบายดี
สบายสบาย
สบายนะไม่ใช่สบายนะสบายคือป่า
สบายสบาย
ไทยโกไทยโกสบายดี
สบายสบายปะ
はい、ひかるくん、どうした？ママ？カット。はーい。お、ひかる。ひかる。なんか来てるよ。ひかる、何これ？え？何これ？ボイルベニズワイガニ、ベニズワイガニ、ひかる。
やか。
来たよ、これ。ข้างในยังไม่บอกดีกว่าครับ เมื่อกี้พูดภาษาญี่ปุ่นไปไม่เป็นไรเนาะ ข้างในโอ้อย่างนี้เลยเหรอฮิคารุจะこれさ来てすごい重いよ。โอ้โหこれ赤ใช่ไหมこれอะไรใช่ไหมฮิคารุすごいよこれ。
やけ。
何これ。よし、ヒカル開けよう。行こう。じゃああっち行こう、ヒカル。ね、あっち行こう、ヒカル。すごいよこれ。โอเคก็เลยเปิดนะครับ อันนี้มาจากที่ไหนนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะบอกนะครับ มาจากโกะครับ จังหวัดนิกาตะที่ผมเคยไปนะครับแล้วเดี๋ยวบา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 อันนี้คืออะไรฮิคารุเปิดนะครับสามนี่อิช
โอ้
อะไรครับคุณฮิคารุโอ้โอ้โอ้ดีริง
いや、
อันนี้อะไรครับมาจากซาโดะเกาะซาโดะโอ้
痛い。
yes ปูมาจากจังหวัดนีกะตะเกาะซาโดะครับเอ๊ะ
いや、いや、おこ。
これカロンじゃない
お、なんで。痛い、痛い、痛い。
痛くないよ。
はい。どう？
ど
これ何光る？นี่อะไรครับ
かい。
คานิそう
いて、パパパパ。
そうよパパซื้อเองครับช่วงนี้ก็
て、
เรากำลังเข้าหน้าหนาวนะครับเดือนสิบก็
て、て、て。
ฤดูปูสิครับ อันนี้ปูเวเนซุเอลนะคะที่เคยแนะนำหลายๆก่อนเนาะผมก็
お、お。
ช่วงนี้เที่ยวไม่ได้อะ เที่ยวยากอะเนาะ ก็เลย สั่งดีกว่าแล้วก็ปึ๊บมาใช้เวลา สามสี่ วันเนาะ ถึงบ้านเลยละครับ ปูมาจากเกาะซาโดะโอ้โหดี
お、いや、いや、ここ、こっちこっち。
โคจิเอาอันนี้ได้ก็เอาไอ้ใหญ่อันใหญ่เลยนะ
で。こっち。一回、ここ。
อืมโอเคชอ光大きいでしょ。光飛んでんね。
いや、こっちこっち痛い。
こっちも痛いよ、痛いよ。これもこうだよ。ดูดิ
こっち。お。お。
โอ้อย่างนี้รู้เว้ยดีใจอะครับโอ้ลูกชายก็ดีใจขนาดนี้นะครับ
ガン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 。
ปูนะครับมาจากเกาะซาโดะนะครับสิบตัว เตรียมพร้อมเข้าหน้าหนาวนะครับแต่ชิมรสชาติของฤดูนี้ขอนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ลำบากที่จะไปเนาะช่วงโควิด สิบเก้า เนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมสั่งได้อะครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็จะมีแบบเนี้ย เดลิเวอรี่ คูลเดลิเวอรี่อะครับเย็นๆเนาะดีมากเลย すごいโอ้ย กรุณาตื่นเต้นすごいねこれ。
すごい。
すごいわ。屋根より高い鯉のぼり、大きい鯉はお父さん、小さいひごいは子供たち、面白そうに泳いでる。大きなのっぽの古時計、おじいさんの時計、百年いつも動いていたご自慢の時計さ。おじいさんの生まれた朝にできた時計さ。今はもう動かないその時計。つまずにチクタク。พอแล้ว อย่างนี้ครับมีปูสิบตัวนะครับมาจากซาโดะนะเขาเขียนว่าซาโดะ นะที่เราเคยถ่ายรายการเนาะ บุฟเฟ่ปูเท่าไหร่เจ็ดชั่วโมงนะ กินเท่าไหร่ก็ได้อะร้านนั้นนะครับ เนี่ยปูผมเองนะครับยังไม่ได้ใช้เงินครับ ใช้ยังไงเนี่ย ก็คุณผู้ชมดูแบบนี้ เนี่ย อันนี้แหละครับ อันนี้คือน่าจะราคา ข้างในเป็นยังไง ตีด ใช่ไง มีใบราคามาแล้วครับ โอเค invoice ข้างใน คานิปูนะครับทั้งหมดนี้ครับราคา เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ เยนนะครับประมาณ ถูกนะ สามพันเออสองพันบาทประมาณสองพันบาทครับ ปูสิบตัวสดๆเลยนะครับอันนี้คือ ราคาขายส่งนะที่อื่นน่าจะแพงกว่าครับ เพราะว่าบริษัทนี้เขา มีเรือจากปูแล้วก็ขายส่งตรงนะครับไม่ผ่านที่ไหนเลยนะครับก็เลยอาจจะราคาถูกมากถ้าเปรียบเทียบในตลาดนะครับแล้วก็ค่าส่งก็คือ สองพัน เยนโอเคนะถ้าหมดประมาณหนึ่งหมื่นเยนนะครับใช้ได้เลยครับแล้วก็เขาบอกว่าใช้ในร้านสะดวกซื้อครับเอาใบนี้ไปแล้วก็ร้านสะดวกซื้อปิ๊ดจบเลยที่ผมน่าตกใจก็คือคุณผู้ชมนะ เขาว่าเชื่อเรามากเลยนะ เชื่อลูกค้ามากครับ สมมุติว่า ยังไม่ได้จ่ายเงินเขาส่งปูมาแบบนี้แล้ว ทำไมจ่ายเงินล่ะเขาไม่คิดอ่ะนะ <laughs> ในญี่ปุ่นนะมีแบบ คำเชื่อกันอย่างนี้ครับเชื่อกันอย่างนี้แหละครับก็ผมก็แน่นอนครับเดี๋ยววันนี้วันนี้นะครับไปใช้ที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้านผมนะครับ <laughs> แต่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะส่งมาทุกอย่างแล้วแล้วก็ใช้เงินที่หลังนะ สุดยอดเลยครับ วันนี้นะผมว่ากินปูด้วยอันนี้นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เท่าที่ทำได้ในตู้เย็นนะครับอาจจะไม่มีผักชีครับ <laughs> ก็รสชาติอาจจะ ใกล้ๆกันนะครับนะใกล้ๆกันขออนุญาตนะฮะ ไปกันเลยどうぞ光はい Sit down Sit down you got it. เดี๋ยวโอเค
B
ทำไมเวลากินข้าวเรียบร้อยมากเลยนะ
A B B B
ปิกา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 
B B B
ภาษาฮิการุครับ
ชาบะ
เวลากำลัง happy นะเขาก็จะพูดภาษาฮิการุครับไม่มีใครเข้าใจครับนี่คือภาษาฮิการุครับ
ยาบะ
นอกจากตัวเองนะไม่เข้าใจ
โอ้ยาบะ
โอเคฮิการุ
โอเคโอเค
これこれこれ
จับบังบัง
โอเคじゃあヒカルいただきます。いただきます。いただきますわ。いただきますか。はい。よし。じゃあヒカルกินปูนะครับ
อาจารย์จ๊ะ
โอ้เย้
ยะ
เย้いく食べる
อีก
あ、行く行く食べる食べるね。はい。
อีก
ヒカルภาษาไทยは何何
ไข่
カニ。ภาษาญี่ปุ่นคานิ
อีใจอีใจ
痛いカニ。
อีใจไข่ไข่
ไทยไทยว่าปู
ปูอุจิ
ไม่ใช่โหจิด้วยเหรอ今เมื่อกี้พี่หน่อยนะเสียงออกไม่ได้เลยนะในรายการเนี่ย
เอออุจิ
うんちじゃないのปู
ปู
ชอบการน้ำจิ้มซีฟู้ดอาจจะแรงไปนะไม่เอา
จ้าจ้า
よいしょよいしょなよいしょโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด
ไข่
อะไรโอเคเอาไม่กินเล็กๆก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ใช้มือหน่อยก็ตีตัวทีโดโออิชิหมายความว่าโออิชิโออิชิอร่อยโออิชิอร่อย
อะไร
โอเคอร่อยนะ
อีก
ปีดูดอ่าどうเอาอีกเอาอีกอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โอ้ยโช光るこれはねใหญ่ไปกันนะกินอันเล็กเลยเอาไปกินได้ไหมป้าบอีกโอเคอร่อยโอเค Yeah, yeah, high touch. Oh yeah.
パパ食べていいからパパいいข้างในเป็นยังไง
Yeah.
โอเคเลย มีมัง มีไหมอ่ะ เอื้อ
Yeah, yeah.
เอื้อ
Yo. Yo.
อืม ดีใจที่ฮิคารุยังเด็กกินไม่เป็น
Yeah.
ของพ่อหมดเลยเนี่ย โอ้ย มันปูอ่ะ อืม กินมันปู อ่ามีความสุขอ่ะ อ่า เดี๋ยวนะ mix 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 ขยับขยับขยับ แล้วก็ อืม うわすごいอร่อยมากฮิคารุ อีกอันหนึ่งสุดท้ายอ่ะผมยังไม่ได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะ ขอหาหน่อย เป็นยังไงนะคิดถึงเหมือนไทยเนาะ บางคนกินอย่างเงี้ยนะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ที่ไหนอะที่ที่ชลบุรีอะ โอเคครับเอาอย่างนี้แหละครับ ชิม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  โอ้โหมาแล้ว โอ้ คิดถึงมันได้ รสชาติดีมาก นี่ก็เลย食べるกินไหมโอ้ よっしゃよいしょ กินใช่ไหมโอเคはいโอ้โห ป้าป๋าก็กินนะฮะ これ美味しいわ。 <laughs> あ、これ美味しいわ。
พอดีละ
美味しいな。ปูปีนี้ใช้ได้เลยนะ
พอดีเนาะ
อืม
อืม
ซื้อ
うま
うまい。
うまい。
すごい美味しい。
すごい。
<laughs> すごい。
おいしい。おいし
สวยชี
おじいやだだ。
すごいジャパン
ちだ。
すごいジャパン
ちわんぱん。
ใครจวงนะ
おじい。
ใครเป็นผีอะ สบายดีกันเลยสบาย
สบายสบาย
โอเคこれ
โอเค
อืมใช้มือหน่อยนะมัมปูด้วยมีมัมปูนี่เนี่ยนะすごい
すご
<laughs> เย้
い。
เอ้ touch yes
イエ
ปีที่ก่อนที่ใช้ได้ขึ้น <laughs> 本当美味しい
ハンドおじい。
อะไรภาษาอะไรเนี่ย
あ、
โอ้ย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 ปากกิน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 โอ้ยกันเลยกันให้พ่อบ้างป้าป้าโจได้ป้าป้าโจได้โอ้ยให้ป้าป้าอาอาいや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 ทำให้ทำให้ให้กันนะอ่า大丈夫か、オッケーオッケー。これไม่กินเคี้ยวดิเคี้ยวดิか噛んで噛んで噛んで。うんうんうん。
โอ้ まあ、
おいしい？
もう
สบายดี
สบายสบาย
สบายนะไม่ใช่สบะนะสบะคือป่า
สบาย สบายสบาย
ไทโกไทโกสบายดี
สบายสบายยปะ
ก็วันนี้นะครับแนะนำกำลังเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือว่าผมเปลี่ยนชื่อว่าออทัมเปลี่ยนเป็นฤดูปูนะครับตอนนี้ก็
ปะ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  ปิ
กำลังเริ่มแล้วปีนี้ ปีนี้ก็ปูลองดูว่าอร่อยไหมคำตอบก็คือดูหน้าคนนี้สิครับเยอะแล้วเหรอ
บาบา
ยาโชตอนนี้ดิกันด้วยอิ่มแล้วเหรอคือสำหรับเราเนี่ยครับอาหาร
อาบาบา
เรียกน้ำน้ำย่อย อาหารเรียกน้ำย่อยนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังเรากินข้าวชินจังนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมแค่นี้นะ happy นะ happy นะ happy แบบคนนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะสวัสดีครับพี่ก็อย่าชอบผมดิอย่าชอบผมดิごめんごめんごめん痛い全部ごめんごめん立って立ってอย่าชอบผมดิอีกแล้วไอ้สวัสดีทุกคนเนาะอย่าชอบผมดิสวัสดีครับ โอเคกินกินข้าวชินจังดีกว่า
ビタビタ。ビタ。
คนเนี้ยทำไมยิ้มได้ตลอดขนาดเนี้ย
バビビタママ。
บายบายก่อนบาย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 
バイバイ。バイバイ。バイ。
ก็ติดเล่นครับไม่เป็นไรครับสำหรับสำหรับพ่อแม่โชคดีครับมีเวลากินโออิเกโนมาวารินิโรがだよブンブンブン蜂が飛ぶうん飛ぶ <laughs> カット。